สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook และชาว YouTube ทุกๆท่านนะคะ วันนี้ร้านวอเกษตรแทรกเตอร์ของเรามีรถไถเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะคะ เป็นรถไถคูโบต้ารุ่น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะคะ สภาพสวยๆเลย จดทะเบียนปี หกสิบ นะคะ วันนี้มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดดันดินหน้าแล้วก็ผานพรวนนะคะ ตราช้างนะคะ สภาพสวยๆเลยทีเดียวนะคะ เรามาดูสภาพใกล้ๆของตัวรถกันเลยดีกว่าเนาะยางใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ คูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะคะ สวยๆเลยจดทะเบียนปี หกสิบ นะคะ สีสันสวยงามพร้อมใช้งานเลยนะคะ อ่า บริเวณที่นั่งขับนะคะ เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าซื้อไปสามารถใช้งานได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปซ่อมอีกแล้วนะคะ ด้านหน้านะคะ ใบมีดดันดินใหม่นะคะ มีกาดให้ วอเกษตรแทรกเตอร์นะคะ สวยๆเลย ยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะคะ ยางหน้ายางหลังนะคะ คูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะคะจดทะเบียนปี หกสิบ นะคะ เครื่องเดิมๆเลยนะคะ อ่า เห็นไหมรอย mark ยังอยู่เลยค่ะ รอย mark จาก คิว ซี จากศูนย์ยังอยู่เลยนะคะ สวยๆเลย ยางใหม่สี่เส้นเลยนะคะ เราใส่เป็นท่อลั่นให้นะคะ อ่า ชั่วโมงการทำงานนะคะ อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ จดทะเบียนปี หกสิบ นะคะ สวยๆเลย ด้านหลังนะ ด้านหลังจะเป็นผานพรวนตราช้างนะคะ อ่า หกยี่สิบสอง นะคะ เดิมๆนะคะ อ่า ด้านหลังนะคะ ด้านหลัง พี ที โอ นะคะ พี ที โอ สวยๆเลยนะคะ เดิมๆเลยนะคะ ไฮดรอลิกใช้งานได้เป็นปกตินะคะ รถคันนี้เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานเลยนะคะ จดทะเบียนปี หกสิบ นะคะ อุปกรณ์ใบมีดดันดินหน้าแล้วก็ผานพรวนตราช้างนะคะ ราคาไม่แพงเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ส่งฟรีนะคะ สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามหรือว่าต่อรองราคาได้นะคะ ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก สอง เก้า เจ็ด สอง นะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก สอง เก้า เจ็ด สอง นะคะ ร้านของเราตั้งอยู่ที่ตำบลวังบัว อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ชื่อร้านของเรานะคะ ร้านวอเกษตรแทรกเตอร์นะคะ อยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ มีรถหลายรุ่นหลายราคานะคะ ลูกค้าก็โทรเข้ามาสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก สอง เก้า เจ็ด สอง นะคะ รถคันนี้จดทะเบียนปี หกสิบ นะคะ คูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะคะ สวยๆเลย อ่า เดี๋ยวเราจะมาชมวิดีโอการทำงานของตัวรถกันนะคะ จับไว้ไม่ได้ครับ